เอ๊ะก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมน้องๆให้คะแนนเจ้าตัวชุด Attack on Titan กันกี่คะแนนครับผม รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกพี่อาร์มหน่อยนะครับและก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากกดให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับโอเคครับไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผมลุย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอาร์มราชาหล่อเท่นะครับวันนี้ครับผม Free Fire เขาก็มีการอัปเดตนะครับผมในส่วนของชุดตัวใหม่ล่าสุดเข้ามานะครับผมก็คือในส่วนของชุดของเอเลนเยเกอร์นะครับผมเป็นไททันจู่โจมนะครับผมของเอเลนเยเกอร์นะครับซึ่งในวันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันนะครับผมว่ามันจะได้ยากมากน้อยแค่ไหนเขาบอกว่ากิจกรรมตัวสุ่มเนี่ยจะเหมือนกับหมัดคอบบ้าเลยนะครับรับรองเลยว่าใครเป็นสายสุ่มเนี่ยได้เวลาใช้คาถาแหละครับผมโอเคงั้นก่อนจะไปดูคลิปนี้นะผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมโอเคไปดูคลิปกันเลยครับ สำหรับกิจกรรมชุดเอเลนเยเกอร์หรือว่าไททันจู่โจมนะครับผมก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมซ้ายมือตรงนี้เลยกดเข้าไปนะผมต้องบอกก่อนว่าของเอเลนเนี่ยเป็นของคล้ายๆกับพวกไซตามะนะครับผมก็คือถ้าหมดกิจกรรมตัวนี้ไปแล้วจะไม่มีการเอามาขายอีกแล้วนะครับผมก็คือจะมีระยะเวลาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมจนถึงวันที่ 9 เมษายนนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าใครที่ถูกแบน ID จากเพชรสีแดงอยู่จากบัตร EVO อยู่คุณสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับผมนะคิดว่าเขาบอกว่าแก้เพชรแดงเนี่ยไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับโอเคกิจกรรมมันก็คล้ายๆกับหมัดคอบบ้าเลยจะมีแบบธรรมดากับแบบวิเศษนะครับผมก็คือจะมีแบบ1ครั้งกับ5ครั้ง1ครั้งก็39เพชร5ครั้งอยู่ที่159เพชรนะครับผมแล้วก็ยังมีการเพิ่มโอกาสนะครับผมก็คือเพิ่มโอกาสตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของหินไททันนะครับผมจะมีขวามือเนี่ยเป็นหินไททันนะครับผมก็คือ 500% เลยนะครับผมก็สามารถกดเพิ่มโอกาสได้เลยนะครับนี่เห็นไหมพอเราเพิ่มโอกาสนะผมมันก็จะมีคำว่าโอกาสแจ็คพอตนะเห็นไหมครับผมมันจะมีน้อยปานกลางแล้วก็มากนะครับผมซึ่งเดี๋ยวพี่อาร์มจะสุ่มแบบ5ครั้งไปเลยแล้วกันนะครับทีเดียวเลยเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราใช้กระดูกไททันนะครับผมทำการสุ่มเลยนะครับผมโอเคจัดไปครับคาถาราชาหล่อเท่จงมา ฉันจะต้องเป็นให้ได้เลย ราชาหล่อเท่น่ะ ไม่ออกยังแบบยังไม่ออกไงยังไม่ออกยังแบบ ยังไม่มายังไม่ตื่นนะครับต้องค่อยๆใช้คาถารัดรวบเลยครับผม ราชาหล่อเท่ ยังไม่ออกยังดื้ออยู่ยังดื้ออยู่ ต้องดังๆราชาหล่อเท่ โอ้ยลดเกลือปะวะเนี่ย3ครั้งแล้วนะครับตอนนี้เสียไป3ครั้งแล้ว ราชาหล่อเท่ โอ้เริ่มไม่ศักดิ์สิทธิ์ละอันนี้ผมว่าเริ่มไม่ศักดิ์สิทธิ์ละ ฉันจะต้องเป็นได้เลย ราชาหล่อเท่น่ะ โอ้ อากาศมันร้อนอากาศมันร้อนอากาศมันร้อนอากาศมันเริ่มร้อนแล้วครับคนดูไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ ราชาหล่อเท่ ราชาหล่อเท่ เนี่ยครับใครบอกเฮ้ยรหัสพี่อาร์มล็อกรหัสพี่อาร์มสุ่มได้ของง่ายเกินไป ชัดเจนไหมครับผมนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นศูนย์รวมแห่งเกลือไปแล้วนะครับ ราชาหล่อเท่ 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 โอ้ มันเสียไปเยอะแล้วนะ มันเสียไปเยอะแล้วนะ ไม่เป็นไรเราไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ยอมแพ้ ราชาหล่อเท่ ราชาหล่อเท่ โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ยเกินไป ไม่ออกเลยครับคนดู คือของอย่างอื่นได้หมดเลยนะพวกชุดพวกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยแต่ชุดเอเลนเยเกอร์มันไม่ออก มันไม่ออก นะครับใครบอกว่าเฮ้ยรหัสพี่อาร์มล็อกมาดูเลยนะครับผมไม่มีล็อกนะครับ เกลือก็คือเกลือนะครับผมนี่คือ โอ้โหคือแบบสุดๆแล้วอ่ะ โอ้โหขนลุกเลยอ่ะถึงกับขนลุกเลยอ่ะ ขนลุกนี่ไม่ใช่ปวดขี้นะครับเกลือครับผม ราชาหล่อเท่ ราชาหล่อเท่ สักทีหนึ่งโอ้โหกว่าจะมาได้ โดนไปเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห น่าจะเยอะอยู่นะน่าจะเยอะอยู่นะครับผมโอ้โห เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของชุดตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับเป็นชุดของเอเลนเยเกอร์นะครับผมนี่เลยแพ็คไททันเอเลนนะครับตัวนี้ครับผมก็จะเป็นชุดแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวเราเปิดแล้วใส่ให้ดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผมไป โอ้โห ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมว่าหลังจากจบกิจกรรมแล้วก็จะกลายเป็นของแร่ทันทีนะครับผมซึ่ง ตัวแพ็คที่มาเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันใส่กับอะไรไม่ได้เลยนะครับเห็นไหมมันใส่กับอะไรไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะใส่คุณก็ต้องใส่กับ ตัว Attack on Titan เท่านั้นนะครับผมก็คือจะใส่กับอย่างอื่นไม่ได้นะครับนี่เลยนะครับผ่าพิภพไททันนะ โอเคนะครับ very good เลยนะครับ
I'm the leader of the pack.
โอ้โห โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปลองทำการแอคในโซนฟรีสไตล์กันเดี๋ยวครับผมว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมายืน act เป็นหน้ากระดานกัน4คนเลยนะครับไป จังหวะนี้นะครับผมยืน act เป็นหน้ากระดานนี่โอ้ยมีคนมองมีคนส่งหัวใจด้วยมีคนส่งหัวใจด้วย ยืน act เป็นหน้ากระดานยืน act เป็นหน้ากระดาน4คน เอเลนเยเกอร์นะครับผมจังหวะนี้ก็เริ่มต้นแล้วกันนะครับผมอ่ะนิ่งๆไปก่อนยืนนิ่งๆไปก่อนโอ้โหชิวๆสบายๆเฮ้ยอย่าบังสิตัวเราไม่เท่าเพื่อนเลยนาย อันนี้ร้องไห้ร้องไห้ ร้องไห้นี่อ่ะประเดิมไปก่อนคอบบ้าแดนนะพร้อมกันนะ1 2 3เอ้ยเอาวะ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  แล้วดูตูดไททันบิดตูดไททันบิดเออจะไอ้ยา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 เอ้ยเอาวะ เอาวะไททันแดนอีกรอบนึงอีกรอบนึง1 2 3เอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะเอ้ย เอ้ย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 เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ให้เขาตามเราเองหน้ากระดานฝั่งนี้หน้ากระดานฝั่งนี้ เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเฮ้ยตาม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 ต้องหัวใจด้วย โอเคต่อไปงูเห่านะ1 2 3นี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่สวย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  งูเห่า1 2 3เอ้ยโอเคน่าจะมีคนเอาลืมเอาท่ามานะครับผมอ่ะต่อไปอิสระนะขอท่าโหดอะไรพี่ปักตรงนะ เฮ้ยเขาชอบมาบังอ่ะเราย้ายมุมเราย้ายมุมเราย้ายมุมกลับมาฝั่งเดิม เขามาบังเราเขามาบังเราอ่ะเออเฮ้ยตามตามตาม ตามตามตาม เฮ้ยตามทำไมอ่ะปักธงนะทุกคนพร้อมนะ1 2 3เอ้ยตึงจัดอ่ะตึงจัดอ่ะ เอ้ยตึงตึงตึงอ่ะตึงอ่ะเฮ้ย เออปักธงสองคนอ่ะ เออปักธงอ่ะมาดิมาดิเอาต่อต่อ MP ต่อ MP ต่อ MP ต่อ เอ้ยสวยสวยสวย โคตรเกรียนอ่ะโคตรเกรียนอ่ะมาดิมาดิ ไอ้ทุกคนไปยืนล้อมหัวนี่หัวนี่หัวอาหมวยยืนล้อมหัวอาหมวย ล้อมสี่มุมล้อมสี่มุม ล้อมสี่มุมเลย สี่มุมอีกคนนึง สี่มุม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  โอเคโอเคเขาบ้านนั้น1 2 3เขาบ้านนั้น งูเห่างูเห่าไอ้ไม่เอางูเห่าเดี๋ยวเอาอิสระ1 2 3 อ่ะเดี๋ยวให้ราชาหล่อรวยปักธงนะ1 2 3โอ้โหตึงจัดเลยอ่ะเอ้ยตึงจัดเลยอ่ะ อ่ะก็บ้าแดนต่อก็บ้าแดนต่อ นี่หัวใจด้วยหัวใจด้วย เอ้ยเราเปลี่ยนเรามาลุมหัวจิ้งจอกดิอ่ะหัวจิ้งจอกหัวจิ้งจอกจิ้งจอกจิ้งจอก อ้าวจิ้งจอกไอ้คนนี้นี่สองคนนี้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  ย่อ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 อีกคนนึงไอ้คนนึงให้ทีมเราอีกคนนึงมาเร็ว อีกคนนึงอีกคนนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะสามมุมก็ได้สามมุมก็ได้ สามมุมสามมุม ขอบบ้าแดนนะ1 2 3เอ้ย อ่ะสี่มุมสี่มุมเอาใหม่เอาใหม่พร้อมกันเอาใหม่พร้อมกัน สี่มุมขอสี่มุมสวยๆสี่มุมไม่สวย นี่ ขอบบ้าแดน1 2 3 ขอบบ้าแดนขอบบ้าแดนไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเอ้ย อ่ะต่อต่องูเห่า1 2 3งูเห่าก็มาไอ้ ปักธงปักธงหล่อรวยทุกคนตะกาท่าปืนมาเลย1 2 3เอ้ยตึงตัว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 ตึง เอเคต่อนี่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ ย่อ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  ย่อไอ้สกาสกา มาดีครับมาดี คุณโดนในท่านลุมอ่ะคุณโดนในท่านลุม โอ้ยตึงจัดเลยตึงจัดเลยตี้เรา หัวใจต่อหัวใจต่อ ไปไม่ถูกเลยไปไม่ถูกเลย พวกผมโสดนะครับ เฮ้ยหัวใจมาหัวใจกลับด้วย เฮ้ยทำไมเราไม่ได้หัวใจอ่ะทำไมเราไม่ได้หัวใจอ่ะ ทำไมเราไม่ได้หัวใจอ่ะ กลับมาเป็นหน้ากระดานเหมือนเดิมกลับมาเป็นหน้ากระดานเหมือนเดิม ทีมงานกลับเป็นหน้ากระดานเหมือนเดิมครับ ทีมงานเขากลับเป็นหน้ากระดานเหมือนเดิม เขาบ้าแดนเขาบ้าแดนเต็มตัว1 2 3เอ้ยไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ น่ารักว่ะ น่ารักว่ะก็มาไอ้หัวใจหัวใจ1 2 3นี่หัวใจ อิสระอิสระอิสระเขาบ้าเขาบ้า อิสระ ตัวตึงเอเลนเยเกอร์ตัวตึง ไอ้ยะไอ้ยะ โคตรปั่นโคตรปั่น นี่คนนี้บ้างดีกว่าคนนี้เขายังไม่โดนเลยคนนี้ ล้อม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  อยู่ปะเนี่ยอยู่ปะเนี่ยน่าจะอยู่วะไม่น่าอยู่ไม่น่าอยู่ อยู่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  อยู่อยู่อีกคนนึงมาคนนึงมาคนนึงมา อีกคนนึงน่าจะไม่ว่างนะครับอ่ะไปขอบบ้าแดน1 2 3ลุมล้อมลุมล้อมลุมล้อม ลุมล้อม เจอเอเลนเยเกอร์ลุมล้อมเป็นไงเอาจะหนีจะหนี หนึ่งเอาท่านี่เอาท่างูเห่า1 2 3สวยจัด เขาบ้าแดนต่อเขาบ้าแดนต่อ1 2 3เดี๋ยวบอกกัน พวกผมโสดนะ พวกผมโสดนะ ปักธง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  เอาดิเอาดิ เออ ชุดเอเลนก็วะได้วาร์ปสาวได้อ่ะเดี๋ยวลองเอ้ยเดี๋ยว ทุกคนพิมพ์คำว่าขอวาร์ปหน่อยครับ แล้วเราอย่าเพิ่งกด enter นะ เราอยู่นิ่งไว้ เดี๋ยวเราจะขอวาร์ปพร้อมกันนะ4คนพิมพ์ว่าขอวาร์ปหน่อยครับนะพร้อมกันนะ เตรียมตัวนะ เอายังพร้อมนะ5เตรียมตัวปล่อยนะปล่อยเลยปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลย <laughs> ขอวาร์ปขอวาร์ปหน่อย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเตรียมตัวขอ วาร์ปหน่อยครับ1 2 3นี่ขอวาร์ปหน่อยครับรัวๆเลยรัวๆเลยขอรัวๆเลย ลุมขอวาร์ปหน่อยครับ เฮ้ยได้ด้วยได้ด้วย ได้วาร์ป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  ธรรมดาที่ไหนฮะเอเลนเยเกอร์ลุมจนได้วาร์ปเอาดิเอาดิเอ้ยเอาดินี่หัวใจหัวใจ ปักธงไปอีกหนึ่งทีไป จังหวะนี้อ้าวอ้าวอ้าวคุณนอกใจผมเหรอ เฮ้ยหน้ากระดานก่อนหน้ากระดานเอาหน้ากระดานชิวๆหน้ากระดาน หน้ากระดานชิวๆหน้ากระดานชิวๆ อีกคนนึงคนนึงมาคนนึงมาคนนึงมา ตรงนี้ครับตรงนี้ หน้ากระดานพร้อม ทุกคนพร้อมแฟนคลับพร้อมเราทำได้1 2มาขอบ้านได้นะ1 2 3 อย่างชอบเลย เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันในโซนฟรีสไตล์ห้องที่2แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาปั่นกันต่อเลยอ่ะหน้ากระดานก่อนไปจังหวะนี้ มีคนมองมีคนมองมีคนมอง เฮ้ยนี่ เปลี่ยนใจด้วยเปลี่ยนใจด้วยเขาไม่มองแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว ยืนแยกยืนแยกไปก่อนหัวล้อหัวล้อนี่หัวล้อเดอบอล ไปขอบ้าแดนไปก่อนหนึ่งที3 2 1 เขาบ้าแดนไปก่อนหนึ่งทีนี่ไงต่อยไปยังไงล่ะยังไงล่ะ อ่ะ งูเห่างูเห่างูเห่าบ้างงูเห่าบ้าง งูเห่านะครับ1 2 3โอ้โหสวยจัด สโลอย่างสวยอ่ะ โคตรหล่อเท่ เฮ้ยเขาใช้ตามเราอ่ะ เขาใช้ตามเราอ่ะเอ้ยล้อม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  เต้นไก่ ได้ เต้นไก่เต้นไก่ จัดไป เต็มตัวนะครับของจริงใครมีธงปักธงนั้นนี่บูย่าด้วยเป็นไงล่ะโอ้โหเจอเต้นไก่ใส่จังหวะนี้รออะไร มีธงพร้อมนะครับใครมีปืนพร้อมนะครับ 1 2 3คุณมาเต้นไก่ใส่แก๊งเอเลนเหรอฮะ รัวๆเต้นรัวๆเต้นรัวๆใส่เต้นรัวๆใส่ รัวๆใส่ คุณมาผมก็มีบูย่าผมก็มีเปล่าMP มีอ่ะ MP อ่ะ MP อ่ะ MP มีอ่ะเปลี่ยนเป็นหัวใจเลยอ่ะเมื่อกี้ยังไก่อยู่เลยอะไรครับอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้ยังไก่อยู่เลยครับผม เมื่อกี้ยังไก่อยู่นะเอาโดดหนีเอาหนีเฉยเอาจะหนีไม่หนีไม่ให้หนีล้อมล้อมต่อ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  ล้อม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 ไม่ให้หนีจนกว่าจะคามุยอ่ะ ล้อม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  ล้อมแล้วปักธงปักธง ปัก คุณมาเต้นไก่คุณมาเต้นไก่แต่ผมเอาหนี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  ไม่ให้หนีไม่ให้หนีล้อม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 ไว้ล้อมไว้ล้อมไว้ ล้อมไว้ล้อมไว้ ผมก็มีท่านั้นน่ะท่านั้นผมก็มีทำไมอ่ะใครก็มีกันทำไมคุณไม่ปักล่ะครับทำไมคุณไม่ปักล่ะหัวขาว ไม่ปักล่ะครับหัวขาวไม่ปักล่ะ อ้าวหนีหนีเฉยเอาจะหนีดิครับหัวขาวเมื่อกี้คุณยังเต้นไก่อยู่เลย คุณเต้นไก่ทำไมคุณเต้นไก่ทำไมใครมีไก่มั่งเอาไก่เอาไก่เอาไก่สวนมาหน่อยเอาไก่สวนมาหน่อย ใครมีไก่บ้างไม่มีใครเอาไก่มาสล็อตมันใส่มาให้น้อยเกินไปเนาะ ท่าเต้น ถึงกับให้หัวใจเปลี่ยนจากไก่เป็นหัวใจนี่เร็วเร็วเร็วเหลือเกินนะ เจอสี่ท่าไปก็ช็อกแล้วครับผมปักธงสกา AK MP10 ถึงกับเปลี่ยนเป็นหัวใจจากไก่เป็นเปลี่ยนเป็นหัวใจ ก็คิดดูตึงขนาดไหนอะ โอเคครับทุกคนก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับการเอาชุดเอเลนเยเกอร์ไปในรูปแบบของทีม4 squad แล้วก็ไป act ในส่วนฟรีสไตล์ซึ่งบอกก่อนว่าปกติเราไม่ค่อยได้ทำเนาะปกติผมจะลงมือคนเดียวนะผมแต่เนี้ยเราลองไปเล่นในรูปแบบทีมบ้างเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างครับผมเนาะเดี๋ยวไปคนเดียวแล้วมันจะเบื่อนะผมก็ถือว่าสนุกสนานพอสมควรเลยนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มง่ายๆนะผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่อาร์มนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มราชาหล่อเท่ต้องขอตัวและท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสวัสดีครับบ๊ายบายครับเย็บๆครับ
揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくて、映らないで僕のことは誰かが描いた世界の中であなたは。